นี่นะครับ Sanwei Target 90 น้ำหนักน้องหลังจากตัดแล้วก็จะอยู่ที่ 50.7 กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักกลางๆไปทาง หนักนิดนึง ตามภาษายางจีนนะ ฟองน้ำจะแข็งปานกลางครับ ถ้าเทียบกับกีโวผมให้ประมาณ 49 ถึง 50 ประมาณนั้น ฟองน้ำไม่พรุนมากนะ เป็นฟองน้ำ tension ไม้ที่จะติดคือ Aqua Series Dolphin ยางอีกด้านที่ใช้จะเป็น Nexus EL 50 สีแดง น้ำหนักไม้รวมยาง ทั้ง 3 ชิ้นก็จะอยู่ที่ 182.8 กรัม ครับผม โอเค เดี๋ยวติดยางเสร็จแล้วลองไปเทสดูกัน ถ้าเคยดูช่องปิงปองไทยบ้านของจันป๋องนะครับ เขาจะไม่ทากาวมาจนสุดโคนแบบผม อันนั้นจุดประสงค์เขาคือเวลาลอกเนี่ยยางมันจะได้ไม่เป็นแผล แต่จุดประสงค์ผมคืออยากให้มันติดแน่น จนถึงตรงนี้เลย ก็เลยทาชิดด้ามไปเลย ทีนี้ก็รอกาวแห้งเดี๋ยวไปติดไปลองเทสกัน หลังจากพัดโบกกันมา หลายยก ในที่สุดกาวมันก็แห้งแล้ว เราก็จะเอา ไอ้เต้า 90 นี้มา ติด ลงบนไม้เทสเรากันเลย ชึบ เรียบร้อย พร้อมลองแล้ว อืม
ง่าย
ก็เอาพาเลยนะไม่ต้องกินสปินนะ
ง่าย
ง่ายกว่านี้ก็ยางแอนตี้แล้วครับ อย่างนี้ก็โดนเข้าหัวไหลอยู่ดี อ๋อ มันเขี่ยง่ายดีว่ะ ปีเตอร์โคเบล โหไม้ที่ตัดยางใหม่นี่มันสวยจริงๆอะ
ต้องตีกวาดไปข้างหน้า ต้องตีกวาดไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
อันนี้ง่าย
ต้องตีพาลูกโอ้โหแบบกึ่งกึ่งท็อปกึ่งตกอ่ะ
ไหนลองเอาไปตีแบ็ค
เฮ้ย โอ้โหต้องแอบออกแรงเยอะมากอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
รวมๆนะครับ เป็นยางที่เน้นไปทาง speed มากกว่า spin ซึ่งวิถีลูกเขาอ่ะจะวิ่งค่อนข้างต่ำ ถ้าตีแบบไม่ระวังอ่ะ จะสะดุดเน็ตบ่อย แต่ถ้าปรับตัวจนชินกับเขาแล้วอ่ะ ยาง Target 90 อ่ะ speed คือเทียบกับยางราคาพอๆกัน spin อยู่ในค่ามาตรฐานครับไม่ได้โดดเด่นอะไร คือพอเรา top อย่างเช่นในคลิปอะที่ผม top ไม่ซ้ำอะส่วนใหญ่พี่ชูจะบล็อกแล้วติดเน็ต เพราะว่าลูกมันจะวิ่งต่ำมาก ไม่ใช่มันไม่หมุนนะครับ แต่ว่าความเลียดมันอะทำให้เวลาบล็อกอะถ้าเผลอปิดหน้าไม้อะลูกมันจะวิ่งเข้าไปจมเน็ตบ่อยๆ แล้วก็เขี่ยดี เปิดลูกในโต๊ะเขี่ยรับลูกเสิร์ฟ เพราะว่าด้วยความเป็นยางที่กิน spin น้อย สามารถ turn ลูกเสิร์ฟกลับไปได้ง่ายๆเลย ยางนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบตีบุกแล้วก็ชอบลูกที่เลียด และเร็ว เหมาะกับคนที่ตีวงลากจากข้างหลังไปหน้า ไม่เหมาะกับการตีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณตีเฉียงขึ้นหรือว่าฉุดลูกขึ้นอ่ะ ยางมันจะต้องหมุนแล้วก็ curve กว่านี้ ซึ่งตัวนี้ให้ curve ที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับยางจีนตัวอื่น ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งสำหรับใครที่ชอบยางจีนเด้งๆ ราคาไม่สูงมาก เป็นยางตัวหนึ่งที่อายุการใช้งานค่อนข้างนานเลย เพราะว่าหน้ายางเขาจะไม่ได้มาแบบ tacky หรือว่าแบบเหนียวจัดขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครชอบรีวิวยาง Target 90 ตัวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
One, two, three.